30 กว่าแล้วมั้งนี่ 30 กว่าตัวแล้วนะครับ สำหรับเซี๊ยะข่ามที่ ส.กินอวิชชาครับ ตัวนี้ก็ผูกจิตเรียกสูตรเรียกนาม ให้เขามีฤทธิ์ในการกินพวกสิ่งไม่ดีที่จะเข้ามาทำร้ายเรานะครับ หรือเข้ามาสิงเข้ามาสู่ อย่างเช่น พวกลมเพลมพัดนะ ลมเพลมพัด พวกสิ่งไม่ดี อัปรีย์ สัมภเวสี หรือสิ่งชั่วร้าย คุณไสยมนต์ดำ เสือตัวนี้ทำหน้าที่กินอวิชชานะครับ ป้องกัน บางทีบางท่านเดินทางไปไหนมาไหน กลางค่ำกลางคืน หรือผ่านที่เปลี่ยว ผ่านที่ที่เขาเรียกว่าที่อัปมงคลนะครับ หรือที่ที่ว่าตายโหงตายห่าเนี่ย จะไม่กล้าเข้ามาทำร้ายนะครับ เพราะว่าเสือตัวนี้คอยทำหน้าที่จัดการกิน เป็นเซี๊ยะข่ามทำจากไม้มะขามนะครับ เรียกขาม เซี๊ยะข่าม อันนี้แช่ด้วยน้ำมันห้าเสือ แช่น้ำมันห้าเสือ สามารถกันพวกภูตผีหรืออาการคล้ายๆคนโดนของหรือผีเข้านะครับ ในลักษณะเอาแค่ไว้บูชาติดตัวนะครับ ติดตัวก็พอ